คลิปนี้ เราจะพาทุกคนไปสัมผัสลมหนาวบนภูเขาหิมะมังกรหยก ไปดูสายน้ำสีฟ้าใสของหุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงิน ชมโชว์กลางแจ้งสุดอลังการที่เล่าเรื่องราววัฒนธรรมของชนเผ่าท้องถิ่น ลองแต่งชุดชนเผ่าแบบพอสอจีน เดินเล่นชิลๆในเมืองโบราณลี่เจียง และที่นี่ก็คือมณฑลยูนนาน ประเทศจีน เราเริ่มต้นการเดินทางที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ คืนนี้เราจะบินไปคุนหมิงก่อนจะต่อเครื่องไปลี่เจียง ด้วยสายการบิน China Eastern Airlines ค่ะ ไม่นานเราก็เดินทางมาถึงสนามบินคุนหมิงแล้วค่ะ ขั้นตอนการผ่านตมไม่ยากเลยค่ะ คนพาสปอร์ตขาวอย่างเราไม่โดนถามอะไรเลย เพื่อเตรียมตัวต่อเครื่อง เราเดินผ่านเจ้าไดโนเสาร์ไปขึ้นลิฟต์ไปยังชั้น สาม เพื่อรอต่อเครื่อง อากาศที่คุนหมิงเย็นฉ่ำมากๆ ตอนลงเครื่องรู้สึกถึงความเย็นปะทะเข้าเต็มๆเลย เรามาถึงก็เกือบตีหนึ่งแล้ว คืนนี้เราจะนอนกันที่สนามบินนะคะ เพื่อรอเคาน์เตอร์เช็คอินเปิดตอนตีห้าค่ะ
A few moments later.
หลังจากเช็คอินเสร็จผ่านด่านตรวจสัมภาระต้องบอกว่าเขาตรวจละเอียดมากๆ พวก power bank อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งการค้นตัวที่นี่เขาจริงจังมากๆ เช้าวันใหม่ เครื่องบินทะยานขึ้นฟ้าอีกครั้ง มุ่งหน้าไปยังเมืองลี่เจียง ใช้เวลาเพียงแค่ สี่สิบ นาทีก็ถึงจุดหมายปลายทาง และแล้วเราก็มาถึงเมืองลี่เจียงแล้วค่ะ สนามบินล้อมรอบด้วยภูเขา สามร้อยหกสิบ องศา อยู่ท่ามกลางหุบเขา ออกจากสนามบินเราก็กระโดดขึ้นรถที่ทางที่พักจัดมารับเราค่ะระหว่างทางไปยังเมืองโบราณลี่เจียง มีความรู้สึกคล้ายภาคเหนือบ้านเราค่ะ แตกต่างที่จะมีดอกกุหลาบที่ปลูกอยู่ริมถนนที่สวยมากๆ เดิมทีแล้วกุหลาบได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดอกไม้ที่เลี้ยงยากมาก แต่สำหรับที่นี่ริมถนนที่รถวิ่งผ่านไปมาก็สามารถเติบโตออกดอกสวยงามได้ไม่นานเราก็มาถึงเมืองโบราณลี่เจียงแล้วค่ะ เมืองเก่าแก่อายุกว่า แปดร้อย ปี และเป็นเมืองมรดกโลกจากยูเนสโกด้วยนะคะ เห็นแล้วสวยงามสมคำร่ำลือจริงๆค่ะ รถจอดแวะส่งเราลงที่ประตูใต้ โดยมีคุณลุงจากที่พักมารับเราและเอารถเข็นมาใส่กระเป๋าให้เราด้วยค่ะ ซึ่งดีมากๆเลยทำให้เราไม่ต้องลากกระเป๋าบนพื้นถนนหินที่สามารถทำให้ล้อกระเป๋าเราพังได้ ในทริปนี้เราจะพักที่นี่ทั้งหมด สาม คืน เพราะเรามาถึงเช้ายังไม่ถึงเวลาเช็คอินเข้าที่พัก เราเลยออกไปหาอะไรทานเบาๆ แล้วเดินเล่นในเมืองโบราณก่อนค่ะ วันนี้ฝากท้องมื้อแรกที่ร้านตามสั่งใกล้ๆทางออกฝั่งประตูใต้ค่ะ โดยเลือกข้าวผัดหมูและข้าวราดหมูผัดพริกหยวกค่ะ ต้องบอกว่าเขาผัดได้หอมกระทะมากๆค่ะ เราสั่งเสี่ยวหลงเปาเพิ่มอีกหนึ่งเมนู รสชาติอร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ แถมไม่แพงด้วย หลังจากนั้นเราก็แวะหาร้านเช่าชุด เดินดูอยู่หลายร้านสุดท้ายเลือกร้านนี้ ร้านอยู่ทางประตูใต้อยู่ไม่ไกลจากที่พักค่ะ มีชุดให้เลือกหลากหลาย เราเช่าชุดชนเผ่าแม้วสีแดงมาถ่ายรูปเล่นระหว่างรอเช็คอินกันค่ะ ราคา แปดสิบแปด หยวนรวมแต่งหน้าทำผมแล้วค่ะ มีค่ามัดจำชุด สองร้อย หยวน คืนชุดไม่เกิน สองทุ่ม และนี่ก็คือ finish look ค่ะ โทนสีชมพูหวานๆ ไปถ่ายรูปเล่นกันค่ะโชคดีมาก เพราะช่วงที่เรามามีดอกไม้ประดับทั่วทั้งเมือง จะถ่ายมุมไหนก็สวย สวยเหมือนเมืองในเทพนิยายเลยค่ะเดินเล่นถ่ายรูปมาสักพัก เราก็จะรู้สึกว่าที่นี่อากาศบริสุทธิ์มาก แถมอากาศเย็นกำลังดี สามารถเดินได้ทั้งวันลืมเหนื่อยไปเลยค่ะ ได้เวลาเช็คอิน เราก็คืนชุดเดินกลับที่พัก ที่พักเราชื่อซีรูอิน เจ้าของพูดภาษาอังกฤษได้ บริการดีมาก พักที่นี่ครบ สาม คืน จะมีบริการรับหรือส่งที่สนามบินด้วยค่ะ มีน้องอลาสกันมาลามิวมาต้อนรับด้วยค่ะ น่ารักมาก ครั้งนี้เราได้ห้องริมค่ะ วิวระเบียงให้ความรู้สึกเป็นโรงเตี๊ยมเหมือนในซีรีส์จีนโบราณเลยค่ะ ห้องไซส์พอเหมาะเตียงขนาดพอดีเลยค่ะ มีที่นั่งเล่นและตู้เก็บเสื้อผ้าให้ด้วยนะ และนี่ก็คือวิวจากหน้าต่างห้องเราค่ะ ข้างนอกฟ้าใสมาก ไปดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำเป็นชักโครกแบบอัตโนมัติไม่มีสายฉีดชำระ แต่เราพกที่ฉีดพกพาไปค่ะ อยู่ได้สบายๆ ห้องอาบน้ำจะเป็นแบบแยกนะคะ มีน้ำร้อนน้ำเย็น มีแชมพูครีมอาบน้ำครีมนวดผมค่ะ มีอ่างล้างหน้า มีแปรงสีฟัน ยาสีฟันให้ ที่คลุมผมและไดร์เป่าผมครบเลยค่ะ ตอนบ่ายเราไปเดินเล่นที่พระราชวังมู่ฝูค่ะ ที่นี่คือจวนเจ้าเมืองในอดีต มีค่าเข้า สี่สิบ หยวน มีไกด์คนจีนพาเดินชมด้วยค่ะ ถ้าฟังภาษาจีนได้แนะนำให้เดินตามได้เลยค่ะ ข้างในเป็นสถาปัตยกรรมจีนเก่า สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง สถาปัตยกรรมของคฤหาสน์มู่มีความคล้ายพระราชวังต้องห้าม แต่ขนาดเล็กกว่า ถ้าอยากได้ภาพสวยๆ แนะนำให้มาช่วงเช้า เพราะช่วงที่มาก็แอบย้อนแสงนิดนึงค่ะ ด้านในยังมีงานหัตถกรรม และอาวุธโบราณที่ใช้ในยุคสมัยนั้นให้ชมด้วยนะคะ ที่นี่สวยและสงบมาก ถ่ายรูปเพลินเลยค่ะ ปิดท้ายวันแรกด้วยอาการเหนื่อยล้าจากการเดินทาง และยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืน เราตัดสินใจกลับที่พัก แวะหาของกินรองท้องใกล้ๆ จบที่เปี๊ยะไส้กุหลาบที่อยู่ตรงข้ามทางเข้าที่พัก และโยเกิร์ตในขวดพร้อมหลอดดื่ม วันนี้เราตื่นกันตั้งแต่ฟ้ายังมืด รถจากไกด์นำเที่ยวมารับตั้งแต่เวลาตีห้าสี่สิบนาที วันนี้เราซื้อทัวร์ one day trip ไปอุทยานขึ้นภูเขาหิมะมังกรหยก โดยเราให้ที่พักติดต่อให้นะคะ จองล่วงหน้าอย่างน้อย เจ็ด วันค่ะ จุดแรกที่ไกด์พามาจะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ วันนี้ภาวนาให้ฟ้าเปิดเหมือนเมื่อวาน สภาพอากาศคือเย็นมากๆเลยค่ะ โชคดีที่ไกด์เตรียมเสื้อกันหนาวไว้ให้ เพราะฮีทเทคที่ใส่มาด้านในก็เอาไม่อยู่ค่ะ รอพระอาทิตย์ขึ้นได้สักพักก้อนเมฆก็เคลื่อนมาปิดวิวภูเขาด้านหลังมิดเลยค่ะ และก็เริ่มมีฝนปรอยๆลงมาอีกด้วย ทุกคนต่างรออย่างมีความหวังว่าฟ้าจะเปิดให้ได้เห็นแสงทองกระทบบนยอดภูเขาหิมะ และแล้วเราก็เริ่มเห็นแสงสีทองที่กระทบลงหิมะบนยอดเขาแล้วค่ะ
护心手套需要吗？护心手套啊，暖宝宝也有啊，暖宝宝需要的话这里下楼。
<laughs>
需要的来这里带了啊。
ถึงแม้ท้องฟ้าจะเปิดไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่วิวข้างหน้ายังคงทำให้เราอึ้งในความอลังการ ของภูเขาหิมะที่สูงตระหง่านซ่อนอยู่ด้านหลังหมอกจางๆ แต่ก็ทำให้มีเสน่ห์ไปอีกแบบค่ะ เราเดินไปที่จุดบริการนักท่องเที่ยวเพื่อไปขึ้นรถบัสของอุทยานไปยังจุดถัดไปค่ะ
您好，欢迎您乘坐玉龙雪山旅游景区观光车，请保管好随身携带的物品，请勿。
พอถึงจุดที่รถบัสจอดก็ทำให้เราตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะภูเขาหิมะแอบเปิดยอดให้เราได้เห็นนิดนึง ที่นี่ก็คือหุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงินค่ะ หรือเรียกอีกชื่อทะเลสาบไปซุยเหอ เกิดจากน้ำที่ไหลมาจากน้ำแข็งที่ละลายจากภูเขาหิมะมังกรหยก มีแร่ธาตุผสมอยู่ทำให้น้ำเป็นสีฟ้าอมเขียวเทอร์ควอยซ์ จุดนี้เราอยู่ที่ระดับความสูงประมาณ สี่พัน เมตรจากระดับน้ำทะเลกันแล้วนะคะ เริ่มรู้สึกถึงความเบาบางของอากาศ ทำให้หายใจไม่เต็มปอดเท่าไหร่ แต่ออกซิเจนกระป๋องช่วยได้ค่ะ ทางไกด์แจกให้ลูกทัวร์คนละหนึ่งกระป๋อง ซึ่งรวมอยู่ในค่าทัวร์แล้ว ถ้าไม่พออุทยานมีจำหน่ายค่ะ จุดนี้เป็นเพื่อนคนจีนที่เป็นลูกทัวร์เหมือนกันพาเดินมานะคะ เหตุเกิดจากที่เราฟังภาษาจีนไม่ได้ตอนไกด์อธิบายว่าจุดไหนสวยบ้าง เพื่อนสองคนนี้ก็เลยพาทัวร์เลยค่ะ ใช้ Google Translate สื่อสารกัน จุดไหนสวยพาไปหมดเลยค่ะ คอยชี้มุมสวยๆให้ช่วยเหลือตลอดทาง อีกหนึ่งมิตรภาพที่เกิดขึ้นในทริปนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะ คนจีนเชื่อว่าล้างมือขอพรที่นี่จะสมหวังค่ะ จากนั้นเรานั่งรถบัสของอุทยานไปขึ้นกระเช้าขึ้นภูเขาหิมะมังกรหยกค่ะ จุดนี้คนเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ระบบการจัดการเขาก็ดีมากค่ะ ถึงจะรอนานนิดหน่อยแต่วิวข้างบนสวยคุ้มแน่นอนค่ะ เรานั่งกระเช้าขึ้นสู่ระดับความสูงที่ สี่พันห้าร้อย เมตร ระหว่างนั่งกระเช้าผืนป่าบนเขาด้านล่าง ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีเหลือง เป็นสัญญาณบอกว่าเราเริ่มใกล้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วค่ะ สวยจนทำให้ละสายตาจากวิวตรงนี้ไม่ได้เลยค่ะ ยิ่งสูงขึ้นกระเช้ายิ่งค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่ม่านหมอกที่หนาขึ้น ข้างบนนี้ท้องฟ้าค่อนข้างปิด เราเดินเข้าสู่ทะเลหมอกบนภูเขาหินโล่งที่หน้าหนาวพื้นที่ตรงนี้จะเต็มไปด้วยหิมะ แต่ช่วงที่เรามาจะมีหิมะปกคลุมอยู่บนยอดเขาที่ความสูง สี่พันหกร้อยแปดสิบ เมตรค่ะ ถ้าไหวก็เดินขึ้นไปต่อจนถึงยอดเขาเพื่อพิสูจน์ตัวเองได้ค่ะ ระหว่างทางเดินจะเป็นบันไดไม้ค่อยๆไล่ระดับความสูงขึ้นไปค่ะ โดยเฉพาะด่านสุดท้ายบันไดจะชันมากที่สุด ค่อยๆเดินไป สูดออกซิเจนไป และแล้วเราก็มาถึงแล้วค่ะ ที่ความสูง สี่พันหกร้อยแปดสิบ เมตร จากระดับน้ำทะเล ด้านบนคนเยอะมากเลยค่ะ บนยอดเขาท้องฟ้าก็ยังปิดเหมือนเดิม แต่ยังสามารถมองเห็นธารน้ำแข็งด้านหลังก็ถือว่ามาถึงแล้วค่ะ สักพักเริ่มมีอาการปวดหัวขึ้นมาเล็กน้อย อาจจะเป็นเพราะเรารีบทำเวลาเดินขึ้นมาบนจุดนี้ ร่างกายที่ชินกับพื้นที่ต่ำอย่างเรา บนพื้นที่สูงและมีออกซิเจนน้อยอาจทำให้เกิดอาการแพ้ความสูงได้ค่ะ นอกจากเตรียมร่างกายที่พร้อมมาแล้ว ยังต้องให้เวลากับร่างกายได้ปรับสภาพด้วยค่ะ โชคดีที่เรามีแค่อาการปวดหัวเล็กน้อย สามารถเที่ยวต่อได้ค่ะ เราจะนั่งรถบัสกลับไปที่จุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะ นี่คือสภาพถุงขนมที่ขึ้นไปเจออากาศข้างบนมาค่ะ ถึงจุดบริการนักท่องเที่ยวไกด์ก็พาเราไปทานอาหารท้องถิ่น นี่ถือเป็นอาหารมื้อแรกของวันนี้เลยก็ว่าได้ นอกจากแซนด์วิชที่ทางที่พักเตรียมไว้ให้เมื่อเช้าเราก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยค่ะ ในหม้อมีผัก มีไก่ มีเส้นคล้ายๆวุ้นเส้น กินร้อนๆโรยพริกหม่าล่าหอมๆ ช่วยบรรเทาอาการปวดหัวได้ดีเลยค่ะ บ่ายนี้เรามาชมโชว์ขึ้นชื่อของเมืองลี่เจียง จากผู้กำกับระดับโลกอย่างจางอี้โหม เวทีอยู่กลางแจ้ง มีภูเขาหิมะอยู่ด้านหลัง เล่าเรื่องราวสะท้อนความเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่น นำเสนอวิถีชีวิตของชนเผ่าน่าซี ชนเผ่าไป ชนเผ่าอี และชนเผ่าอื่นๆที่อาศัยอยู่ในแถบลี่เจียง
土地上，只是在这刻有父亲的技术。我们是天的雪山神保佑你们。我是大马帮的马光头。
ทั้งหมดของวันนี้ก็คือความสวยงามของอุทยานระดับ ห้า เอ ของประเทศจีนค่ะ ค่าทัวร์นี้ราคาจะอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ หยวนต่อคนค่ะ เรากลับถึงที่พัก ห้าโมงเย็นพร้อมกับอาการปวดหัวอีกครั้ง เราแวะซื้อของกินง่ายๆไม่ไกลจากที่พัก และกลับที่พักกินยานอนพักผ่อน วันนี้เราพักโหมดผจญภัยไว้ก่อน เป็นวันแรกที่ได้นั่งทานอาหารเช้าของที่พักช้าๆ มีเกี๊ยวและก๋วยเตี๋ยวค่ะ เส้นมีความคล้ายเส้นขนมจีน เติมพริกเข้าไปเข้ากันมาก อร่อยเลยค่ะ วันนี้เราเรียกตีตี่ไปหมู่บ้านไปซากันค่ะ การเรียกรถที่นี่ง่ายและสะดวกมากค่ะ เรียกผ่านแอป Alipay และตัดบัตรได้เลยค่ะ ไม่ยุ่งยากเลย เราตั้งใจจะไปเดินเล่นและถ่ายรูปที่หมู่บ้านกันค่ะ
没必要。现在卖淫的方式是。
รถแวะส่งเราที่ทางแยกให้เราเดินเข้าไปอีกหน่อยนึง และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ฟ้าไม่เปิดค่ะ ระหว่างทางเดินเข้าก็จะมีของขายขนมและของกินท้องถิ่นวางขายตลอดทางเลยค่ะ ที่หมู่บ้านไปซามีความแตกต่างจากลี่เจียงคือ รถสามารถเข้ามาข้างในได้ บวกกับเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างเล็ก ทำให้เราต้องคอยเดินหลบรถอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะตรงป้ายทางเข้าหมู่บ้าน คนจะยืนถ่ายรูปกันเยอะมาก และมีรถวิ่งผ่านไปมา อาจจะเป็นเพราะหมู่บ้านเล็ก ทำให้เรารู้สึกว่าที่นี่คนแน่นกว่าเมืองโบราณลี่เจียง เดินเล่นมาสักพักเราก็มาแวะที่ร้านเช่าชุดร้านนี้ค่ะ วันนี้ตั้งใจจะใส่ชุดทิเบตไปถ่ายรูปกับทุ่งหญ้าและดอกไม้ใกล้ๆหมู่บ้านค่ะ และก็หวังว่าแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จท้องฟ้าจะเปิดให้เราได้ถ่ายรูปกับแสงสวยๆ ราคาเช่าชุดรวมแต่งหน้าอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดหยวนค่ะ มีค่ามัดจำ หนึ่งพัน หยวน ร้านนี้จะไม่รับเงินสดนะคะ สามารถจ่ายผ่าน WeChat หรือ Alipay ที่เราผูกบัตรไว้ได้เลยค่ะ ส่วนตัวเราขอเขามัดจำด้วยเงินสดเนื่องจากแลกเงินมาเยอะ และจะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาเอาเงินออกจากแอป Alipay หรือ WeChat เวลาเขาโอนคืนให้ด้วยค่ะ ร้านนี้รู้สึกว่าเขาตั้งใจแต่งมากเลยค่ะ มีการเตรียมผิวให้ด้วย เริ่มจากลง corrector สีส้มปรับสีรอยคล้ำใต้ตาก่อนลงรองพื้น ตามด้วย cushion และแป้งทับอีกที ทำให้รู้สึกหน้า pop up ขึ้นมาเวลาอยู่หน้ากล้อง ทาลิปเสร็จก็อดชมเขาไม่ได้ว่าแต่งสวยมาก ร้านนี้เขาทาคอให้ด้วยนะคะ หน้าไม่ลอยแน่นอน ทาเสร็จก็เริ่มทำผมพร้อมใส่เครื่องประดับค่ะ อันไหนไม่ชอบก็บอกเขาได้เลยนะคะ แต่งเสร็จใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากแต่งหน้าเสร็จเราก็มาใส่ชุดกันค่ะ และนี่ก็คือชุดที่เราเลือกนะคะ เป็นชุดเผ่าทิเบตแบบประยุกต์ค่ะ ถ้าใครชอบสไตล์การแต่งหน้าแบบนี้ แวะมาตามกันได้ที่ร้านนี้นะคะ ที่ร้านจะมีบริการถ่ายภาพด้วยนะคะ จะเป็นอีกราคาหนึ่งเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ ได้เวลาออกไปถ่ายรูปเล่นกันแล้วค่ะ จุดแรกที่ห้ามพลาดคือถ่ายกับป้ายทางเข้าหมู่บ้านค่ะ ภายในหมู่บ้านก็มีที่ให้ถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ เราเรียกตีตีออกไปถ่ายรูปที่คาเฟ่นอกหมู่บ้านนะคะ ก็จะได้บรรยากาศประมาณนี้เลยค่ะ
怎么了？只说那哭了，哭说那哭了，错过说那怎么了？
เรากลับมาคืนชุดและจะกลับไปที่เมืองโบราณลี่เจียง และตั้งใจจะแวะที่สระมังกรดำ แต่ฝนก็เริ่มปรอยลงมาทำให้เราลังเลว่าจะไปดีไหม เราหยุดที่ร้านนมย่าง ขนมท้องถิ่นยูนนาน ก่อนมาเราเห็นขนมนี้อยู่ในซีรีส์จีนเรื่องหน้าสายลมที่พัดผ่าน วันนี้เลยถือโอกาสมาลองชิมดูค่ะ เลือกเป็นไส้แยมกุหลาบกับช็อกโกแลตค่ะ รสชาติไม่ค่อยหวานมาก จะมีกลิ่นนมหมักค่อนข้างแรง แต่ได้กลิ่นของกุหลาบในแยมมาช่วยตัด ถ้าแยมเยอะกว่านี้คิดว่าจะช่วยให้กินง่ายขึ้นค่ะ เรานั่งรอเรียกรถตี๋ๆนานมาก ทำให้ตัดสินใจไม่ไปสระมังกรดำแล้ว เรากลับไปที่เมืองโบราณลี่เจียงเลย และจะออกไปหาอะไรทานในเมืองด้วยค่ะ ระหว่างทางกลับฝนก็เริ่มลงเม็ดอีกครั้ง โชคดีที่กลับมาเมืองโบราณลี่เจียงฝนก็หยุดตกแล้ว บรรยากาศหลังฝนตก อากาศเย็นๆแบบนี้ไม่มีอะไรดีไปกว่าหม้อไฟร้อนๆอีกแล้วค่ะ ร้านนี้เป็นสไตล์หยินหยางหม้อไฟ ฝั่งหนึ่งเป็นซุปเผ็ดหม่าล่าสีแดงเข้ม อีกฝั่งเป็นซุปใส่กระดูกหมู รสละมุนหอมและมีรสหวานจากผัก
菜上齐了啊。
เราสั่งเห็ด ตีนไก่เลาะกระดูกมาแล้ว สาหร่ายวากาเมะ ปลาหมึก เนื้อหมู เนื้อปลา ผักกาดค่ะ วัตถุดิบทุกจานที่สั่งมาสดมากค่ะ สะอาดด้วย ไอน้ำที่ลอยขึ้นทำให้อุ่นสบายจนลืมอุณหภูมิข้างนอกเลยค่ะ บรรยากาศร้านท้องถิ่น อบอุ่น เป็นกันเอง ทั้งหมดนี้เราหมดไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท อร่อยคุ้มมากค่ะ อิ่มแล้วออกไปเดินย่อยกันค่ะ นี่จะเป็นคืนสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ในเมืองโบราณลี่เจียง มาเก็บตกบรรยากาศยามค่ำคืนที่เมืองโบราณแห่งนี้กันค่ะ ยิ่งเดินก็ยิ่งรู้สึกว่าเจอซอยใหม่ๆ ร้านใหม่ที่เรายังไม่เคยเดินผ่าน และแอบเสียดายที่ไม่ได้เดินผ่านในช่วงเวลากลางวัน บางร้านตกแต่งดอกไม้สวยมาก ถ้าได้เห็นในช่วงกลางวันก็คงจะสวยอีกแบบ
Do you ever feel alone, standing in the road, don't know where to go?
In the air my memories flow, faces in a row, take a long way home. But all of this remind me to believe no one stay or leave. And all of this remind me to receive life we can see.
เราเดินทะลุออกมาถนนเส้นรอบนอกฝั่งประตูเหนือนะคะ ได้ออกมาเส้นวิถีชีวิตของคนจีนที่อยู่รอบนอกเมืองโบราณ มีรถวิ่งผ่านไปมา ได้เห็นตึกสมัยปัจจุบันสร้างอยู่ตามเนินเขา แต่ไม่รู้สึกแปลกตา มีความกลมกลืนเข้ากับเมืองโบราณเป็นอย่างดี เดินมาถึงทางเข้าด้านประตูเหนือ ผู้คนแน่นไม่แพ้ช่วงกลางวัน ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ของเมืองลี่เจียง ที่ใครมาต้องมาถ่ายรูปคู่กับกังหันน้ำ เป็นสัญลักษณ์ว่ามาถึงลี่เจียงแล้ว ซึ่งเราก็ได้มาถ่ายไปตั้งแต่วันแรกที่เรามาถึงเลยคำแนะนำสำหรับใครที่จะมาพักในเมืองโบราณลี่เจียงนะคะ ทางโซนฝั่งประตูเหนือจะค่อนข้างคึกคัก มีร้านอาหารเปิดดึก ร้านนั่งดื่มดนตรีสดเยอะมากๆ ถ้าใครชอบบรรยากาศที่เงียบสงบ แนะนำให้พักฝั่งโซนประตูใต้เหมือนเราได้เลยค่ะเช้าวันที่สี่ เราออกจากที่พักตั้งแต่เช้ามืด เรียกรถตี๋ตี๋ไปยังสนามบินเพื่อขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพ โดยสายการบินรุ่ยลี่แอร์ไลน์ สายการบินเดียวที่บินตรงจากลี่เจียงถึงกรุงเทพโดยไม่พักต่อเครื่อง ไฟล์บินจะมีทุกวันอังคาร พฤหัสบดี และวันเสาร์ค่ะถึงเวลาที่เราต้องโบกมือลาเมืองแห่งนี้แล้ว แม้ระหว่างทริป ท้องฟ้าจะไม่เปิดให้เห็นภูเขาหิมะคมชัดแบบในโปสการ์ด แต่ธรรมชาติก็ยังงดงามในตัวมันเอง เรายังได้เจอมิตรภาพใหม่ๆจากเพื่อนร่วมทริป แม้จะพูดกันคนละภาษา แต่กลับสื่อสารกันได้ด้วยรอยยิ้มและการช่วยเหลือ เมืองลี่เจียงก็มีเสน่ห์ที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ บ้านเมืองสะอาด ผู้คนใจดี ค่าครองชีพไม่แพง มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยตลอดเวลาบางครั้งการเดินทางไม่ได้พาเราไปแค่สถานที่ แต่มันพาเราไปพบกับความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อน จนกลายเป็นความทรงจำที่ทำให้เรายิ้มได้ในทุกครั้งที่คิดถึง บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่อีกครั้งนะ เมืองลี่เจียง